เนี่ยมาดูรับลูกชายครับ มารับลูกชายแล้ว มีเสียงน่าจะใช่ ใช่
ลอง
ใช่ไหมครับ
กำลังวัดความดันอยู่ไม่ใช่ครับคน วัดความดัน ไอ้ความดังนะไม่ต้องวัดหรอกดังแน่นอนเดี๋ยวดูความดัง
ความดัง ความดังก่อนเดี๋ยวมัน
เพราะว่า พอดีพยาบาลเขาก็เห็นว่าจะต้องไปงานนะ มาดูว่า ร่างกายเขาเป็นยังไงบ้าง นี่เสียง
ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่เหมือนเสียงเหมือนเป็นนายกัน
ไม่ใช่
ใช่พี่ ไม่น่าเห็นพี่
เหรอ
ใช่
ใช่
ข้างในเป็นนาย
ว่าไง
ใช่เป็นนาย
ได้ อ๋อมาทางนี้มาทางนี้
พี่เขานี้เลย
ว่าไงลูก
โอ้ใช่จำเสียงได้ จำเสียงได้
โอ้ จริงๆน้องเห่าขนาดนี้
ดูครับ
ว่าไงลูกโอ้
โอ้ขาค่ะ
โอ้ เปิดไหนเนี่ย ไหนลูก
นี่พี่
โอ้
โอ้โหมาแล้วมาแล้วโอ้โห
ว่าไงลูกว่าไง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 โอ้โห
โอ้ย
ขา
โอ้โห
โอ้โหมุดไปเหรอลูกโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ขอไปดูหน่อย
จะ
เอาไปดูหน่อย
ขาเดินไม่ได้วะเนี่ย
เป็นไงลูก
ได้แล้วแก้วนั่นมาก่อนแก้วไอ้ที่ล็อกนั่นมา
ได้ยืนได้ พี่ล็อกมาก่อนใช่ไหมสีส้มนะพี่ใจกระเป๋า
เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยว
มา
เดี๋ยวครับพี่แป๊บนึงครับ ตายแป๊ะก่อน เดี๋ยวผมตั้งไว้ก่อน แป๊บครับผมแววเอง
ไปไป
นี่อยู่นี่ก่อน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ไป เดี๋ยวอย่าเพิ่ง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 ใจเย็นเอ๊ะขามันเป็นไร
นายใจเย็น มันไม่มีแรงเลยพี่
ไอ้นี่ต้องเปลี่ยนนี่ด้วย
โอบีใช่ไหมพี่
ต้องเปลี่ยนด้วยชีทยังไม่เปลี่ยน
ออกมาทำแล้ว เดี๋ยวนะ ครับเดี๋ยวไปแล้ว เดี๋ยว จะไปอย่างเดียวเลย นี่ครับ
โอ้มีเนี่ย
แปะโอบีมันด้วย ใครอยู่นอกแล้วไม่เป็นไร
อย่าซ้ำตัวนะคะ
ครับ
เอานั่นมาใส่ก่อน
แปะเอาโอบีมาก่อนลูกในรถอ่ะ
อันนี้เดี๋ยวพาน้องกลับมาใช่ไหมคะ
เดี๋ยวน่าจะ
เดี๋ยวดูสถานการณ์แบบ
เรากลัวครับขอดูสถานการณ์ก่อนครับ
ได้เลย
ขอดูก่อน ไปดูสถานการณ์ครับเราจะไปเขาเครียดอาจจะพาเขาไปหายเครียดสัก2 วัน 3 วันเดี๋ยวดูก่อนครับ ดูเขาเครียดดูเขาจะไปอย่างเดียวเลยหมายว่า เขาไม่ค่อยอยู่ครอบกง แล้วซาอุบิกอะ
ขาเป็นไร
คือขาเขายืนไม่มีแรงเลยอะ ได้ป่ะ เจนใจเย็นนาย มาลูกมา แป๊บหนึ่ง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 ยืนก่อนยืนก่อนยืนก่อน ยืนก่อนยืนก่อนลูกยืนก่อนยืนก่อน นายยืนก่อน ยืนก่อนลูก นาย ยืนก่อนยืนก่อนยืนก่อนใส่บีก่อนเลยแป๊บหนึ่ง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  แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
รับที่เปลี่ยนนายไปที่เมืองทองใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวขออนุญาต ไปถ่ายรูปด้านหน้าได้ไหมคะ
ขอถ่ายรูปถ่ายรูปขอถ่ายรูปขอถ่าย แป๊ะใส่นี่เขาหน่อย นี่กระเป๋านำโชค ยืนก่อนลูก นี่ครับ น้ำตาซึมเลยโอเคครับนะมารับแล้วมารับแล้ว มารับแล้วครับโอ้แม่บอกน้ำตาซึมเลยครับ <laughs> สงสารว้าวุ่นนะวัยรุ่น วัยรุ่นโรงพยาบาลเนี่ยวัยรุ่นหัวลำโพง วันนี้ไม่มีลำโพงนะครับดูแต่เขาขาเขายืนไม่ได้เลยเป็นไรนะ นายลองเดินดิลูกเอ้ยเขาก็เดินได้นะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงให้เขาพยายามเดินก่อนคือเขาอยู่ในกรงเขาไม่ได้เดินไง ให้เขาได้เดินหน่อยเดินช้าๆลูก ช้าๆทางนี้เอ้า นายเดินช้าๆลูก ขามันเหมือนเดินปัดๆเดี๋ยวแป๊บ
มันรีบร้อนไง
มันลนทุกทีไม่เป็นแบบนี้มันเขาลนนะครับ แป๊บนึง
มีหน้าร้านแล้วร้านเรา
ถ่ายรูปเลยลูก
ได้ทุกอย่างแค่บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถผ่อนได้ไม่ว่าจะเป็น
เขาลนคือเขาอยากจะออกแล้วอยากจะไป
iPhone
เดินช้าๆลูก
และยี่ห้ออื่นๆอีกมากมายร้านเรามีทีมงานดูแลแบบครบวงจรแนะนำได้ทุกเรื่อง
ไม่ต้องห่วงนะครับยังไงก็ต้องรักษายังไงนายต้องเดินปกติไม่ต้องห่วง เราไม่ปล่อยให้เป็นอย่างนี้หรอกครับใจเย็นนะครับเขาอาจจะ เครียดภาวะเครียดเขานะครับหรือเปล่าเดี๋ยวดูอีกที นะครับลงไปดูดีดูแลเดี๋ยว นายดีๆลูก <laughs> เหมือนเขาลุกลี้ลุกลนอะ ไม่เข้านะครับ นี่ครับ โอเคครับเอากลับพี่ท็อปบอกเอากลับเขาเครียด เอากลับ แล้วกุญแจมา เขาเครียดเอากลับนะพี่ท็อปเอากลับ เอากลับไม่ต้องห่วงนะครับให้เขาหายเครียดหน่อยนะนี่ครับ ไม่
เปิดรถเลย
ไปขึ้นรถเฮ้ยโอ้ยไอเหลี่ยมเดินได้ดิวะ <laughs> ก็เดินปกตินี่วะพอขึ้นรถเดินปกติเลยอ่ะ
วีโฟได้วิจัยและพัฒนาโดยคณะแพทยศาสตร์จุลศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
นี่ครับ ขึ้นเอาขึ้นโชว์หน่อย
พัฒนาสารสกัดให้
ขึ้นโชว์หน่อย
ทานง่ายและสะดวกขึ้น
ต้องขึ้นต้องช่วยครับต้องช่วยครับ <laughs> นะครับ พอขึ้นรถนอนที่นะครับครับผม
โดยยังคงคุณสมบัติที่มีประโยชน์ไว้อย่างครบถ้วน
ไป
ปลอดภัย
นะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่เมืองทองนะครับเห็นแล้วนะครับโมเมนต์พ่อลูกเขารับกันนะฮะเห็นแล้วนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่เมืองทอง นะครับเจอที่เมืองทองนะครับ เดี๋ยวรอแป๊ะก่อนแป๊ะเอาน้ำให้อยู่ แป๊ะให้น้ำให้อยู่สักครู่นะครับ นี่
ไปเจอน้องได้นะคะ
เจอที่เมืองทองนะครับ
เดี๋ยวมาแล้วดูอาการแล้วก็เดี๋ยวกันมา
ได้
ได้เดี๋ยวขอดูอาการก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงก็ต้องเอากลับไป นะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันที่เมืองทองนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับ